ครับ สวัสดีครับวันนี้มาทำน้ำพริกกันมั่งนะครับน้ำพริกเครื่องปรุงง่ายๆมีแค่2อย่างนะครับน้ำพริกปลาทูครับวันนี้นะครับอร่อยไหมมาดูกันเลยนะครับนี่ครับเครื่องปรุง2อย่างเองนะครับ วันนี้นะครับมีน้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะนะครับ และก็น้ำปลา3ช้อนโต๊ะเองนะครับเครื่องปรุงไม่ยากเลยนะครับง่ายๆนะครับ แล้วก็ปลาทู2ตัวเพราะมันชื่อปลาทูมันเลยมี2ตัวนะครับงานนี้ ก็พริกแกวเขียวแดงนะครับผมใช้สีแดงเยอะหน่อยนะครับถ้าสีเขียวเยอะเดี๋ยวน้ำพริกสีไม่สวยนะครับ หอมแดงนี้เราก็แกะมาเลยนะครับ10หัวนะครับแล้วก็กระเทียมนี่ก็แกะมาเลยนะครับใช้เป็นกระเทียมจีนก็ได้นะครับ เอาหัวพอดีพอดีแล้วผักที่เราจะมาต้มก็เลือกได้เลยครับใช้ได้ทุกผักนะครับที่จะทำทานนะครับใครชอบผักอันไหนก็เอามาต้มนะครับ แต่แตงกวาไม่ได้ต้มนะครับแตงกวาทานสดนี่มะเขือผมก็แกะปอกแช่น้ำไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาต้มผักกันเลยนะครับ ใส่เกลือสัก2ช้อนนะครับช้อนชานะครับ ในน้ำต้มนะครับเพื่อผักที่เราต้มมาก็ได้มีรสชาติความเค็มหน่อยนะครับ ก็ได้ไม่จืดเกินไปเวลาทานกับน้ำพริก แล้วพอเราต้มเราเตรียมน้ำแข็งน้ำเย็นไว้นะครับเราเอาไว้เวลาต้มผักลวกผักสุกแล้วเนี่ยเรามาใส่น้ำเย็นผักมันก็จะสีสวยนะครับ เขียวสดใสเหมือนผักไม่ได้ต้มเลยนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับน้ำเดือดแล้วก็ผักลงไปลวกเลยนะครับ ต้มสักพักนะครับอีไหนสุกไวก็เอาขึ้นได้ไวนะครับ เพราะผักบางอย่างมันก็จะสุกช้าแล้วก็ดูนะครับตัวส่วนไหนสุกง่าย ลวกไปสักพักนึงนะครับ พอผักคงยังทีมะเขือเนี่ยแล้วก็ต้มนานหน่อยนะครับ อย่างกวางตุ้งเนี่ยที่ผมมาต้มเนี่ยก็ต้มไม่นานสักพักเดี๋ยวแล้วก็ขึ้นแช่น้ำเย็นได้นะครับผักก็จะสีสวยสดใสน่ารับประทานนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาแช่น้ำเย็นก่อนนะครับ แช่น้ำเย็นนะครับผักก็จะสีเขียวสดอยู่นะครับเนี่ย คือหยุดความร้อนของมันนะครับพอเราไปต้มเนี่ยถ้าเกิดเราไม่แช่น้ำเย็นเนี่ยผักก็ยังจะร้อนอยู่ตอนนี้ผักก็เหมือนว่าโดนความร้อนแล้วก็จะสุกไปเรื่อยก็กลายเป็นผักช้ำไปนะครับแต่ถ้าเราไม่แช่น้ำเย็นเนี่ยก็จะหยุดความสุกนะครับ วันนี้หอมแดงกระเทียมพริกใส่รวมนะครับวันนี้ผมใช้กระทะเหล็ก
วันนี้ทำ
คั่วมันนะครับ คั่วพริกหอมแดง แล้วก็กระเทียมพริกแกวนะครับ บางท่านก็ชอบใส่พริกใหญ่ก็ได้นะครับแต่ใครชอบเผ็ดแต่ทีนี้ผมก็จะให้มันเผ็ดหน่อยเพราะพริกแกวเนี่ยมันก็จะเผ็ดหน่อยนะครับ เพราะว่าเรากินกับปลาทูมันก็จะมีกลิ่นคาวปลาทูเยอะหน่อยเราก็ใช้พริกให้มันออกรสเผ็ดเผ็ดแซ่บๆหน่อยนะครับ ความเผ็ดเยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดเราใช้สีเขียวน้ำพริกปลาทูออกมาก็สีไม่สวยนะครับ มันก็จะออกสีเทาๆเขียวๆดำๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้พริกแดงเนี่ย น้ำพริกออกมาก็จะดูสีสวยสีแดงสดใสดูสดชื่นนะครับ ดูน่าทานนะครับ เราคั่วไปเลยนะครับ พอสุกดีแล้วเราก็ขึ้นไว้นะครับ อันนี้เราก็จะมาทอดปลาทูกันเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ ก่อนใส่น้ำมันนะครับ พอกระทะร้อนเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ พอน้ำมันร้อนเราถึงใส่ปลาทูนะครับ ปลาทูก็จะได้ไม่ติดกระทะนะครับ ให้น้ำมันกระทะมันร้อนสักหน่อยก่อนแล้วค่อยใส่น้ำมันนะครับ นี่กระทะน้ำมันร้อนพอดีแล้วก็ปลาทูลงไปเลย
ก็โอเค
เอาละครับปลาทูก็ทอดเสร็จแล้วนะครับ เหลืองอร่ามชามเลยนะครับ ตอนนี้สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการแกะปลาทูกัน ก็แกะไม่ยากนะครับ แค่ใช้ช้อนส้อมก็ได้ แล้วแต่ใครมีวิธีแกะแบบไหน แต่นี่มันทอดสุกใหม่ๆยังร้อนอยู่นะครับ เชฟก็ ใช้ช้อนส้อมช่วยประคองดันขึ้นมานะครับ ค่อยๆดันออกมาจากก้างเลยนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ ไม่ได้ยากครับ เอาช้อนส้อมดันขึ้นมาเลยครับ ดันเนื้อส่วนที่เราจะใช้นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาเตรียมตำพริกกันเลยนะ พริกเราคั่วนะก็ใส่ครกเลยนะครับ ตำรวมกันไปเลยนะครับ ใส่มาเลยเนี่ยคั่วหอมมาแล้วครับเนี่ยหอมกระเทียมอะไรคั่วนะแต่ ก่อนคั่วหอมก็ผ่าหอมเลยนะครับ เพราะบางทีหอมถ้าเกิดมันโดนความร้อนเราคั่วไปบางทีมันจะแตกนะครับ
ได้เริ่
นี่ตำกันให้เนื้อพอดีนะครับเนี่ยครับก็ละเอียดทั่วถึงไม่ต้องถึงละเอียดมากนะครับพอหยาบๆสวยพริกสีแดงก็จะสวยนะครับ
มตำพอละเอียดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ใส่เลย
ตอนนี้เราก็จะใส่เนื้อปลาทูไปเลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะมาตำอีกนะครับทำให้ปลาทูกับพริกเข้ากันให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็ ปลาทูที่เราแกะเนี่ยมันก็จะได้ ละเอียดแล้วก็เป็นสีเนื้อปลานะครับตอนนี้เราก็จะใส่น้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวนะครับ ที่เราเตรียมมานะ2อย่างนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าใครทานผงชูรสก็ใส่ผงชูรสสักนิดนึงได้นะครับ อันนี้เราคนไปแล้วครับ ตอนนี้ถ้าเกิดน้ำปลาทูน้ำพริกปลาทูเนี่ยครับ ใครอยากจะให้มันชุ่มฉ่ำนะครับ ก็ต้มน้ำเดือดไว้นะครับ ถ้าเกิดเรา ไม่ต้มน้ำมาเพิ่มเติมเนี่ยมันจะแห้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ถ้าชอบรสชาติแบบนี้แห้งๆอย่างนี้ก็แต่ของเชฟก็จะให้มันชุ่มฉ่ำนะครับ ก็ต้มน้ำร้อนนะครับ ถ้าเราไม่ใส่น้ำร้อนเนี่ย เราไปใส่น้ำเปล่าๆเนี่ยครับ มันการเสียการบูดก็จะไวครับ บางทีเราทานเสร็จเราเก็บไว้แป๊บเดียวปลาทูก็จะน้ำพริกปลาทูเราก็จะบูดแล้วครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่น้ำต้มเดือดเนี่ย น้ำพริกปลาทูเราก็ยังอยู่ได้นานนะครับอยู่เย็นๆได้ทานได้อีกรอบนะครับถ้าใครทานไม่หมดนะครับ เป็นไงบ้างครับเนี่ยสีสันออกมาก็จะสวยงามนะครับเพราะเราใช้พริกแดงนะครับถ้าใช้พริกเขียวเนี่ยครับ สีมันจะออกเทาๆสีไม่สวยนะครับ นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาจัดเสิร์ฟกับผักต้มของเราได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับวันนี้เมนูน้ำพริกปลาทูผักต้มนะครับเป็นไงบ้างครับมะเขือเราจัดนะครับแตงแล้วก็หั่นให้สวยงามได้นะครับใครชอบผักอย่างอื่นก็เชิญได้นะครับมีหลากหลายนะครับ
มาแล้วครับวันนี้เสร็จแล้วนะครับน้ำพริกปลาทูนะครับผมทำทานง่ายๆเครื่องปรุงก็มีแค่2อย่างนะครับแต่ในเครื่องปรุงน้ำพริกปลาทูวันนี้ ใครอยากอยู่บ้านทำทานอาหารเองที่บ้านก็ได้เลยนะครับไม่ยากนะครับน้ำพริกตอนเย็นๆนะครับ ถ้าชอบทานอาหารทำทานอาหารเองง่ายๆสไตล์เชฟโกก็กดดูช่องของเชฟโกได้เลยนะครับ มีอาหารหลากหลายแล้วก็เดี๋ยวจะมีขนมไทยๆตามลงในช่อง ของเชฟโกมาตลอดนะครับเดี๋ยวติดตามช่องได้เลยนะครับกดติดตามช่องของเชฟโกเมนูอาหารอร่อยได้เลยนะครับเดี๋ยวมีอาหารอร่อยนะครับขอบคุณนะครับ